สวัสดีครับ เพจหมอยาง หมอยางคอมปาว ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอุตสาหกรรม การแปรรูปยางพาราและยางสังเคราะห์เป็นผลิตภัณฑ์ยาง สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ชนิดเครื่องผสมยางคอมปาวนะครับ เราจะมาอธิบายว่า ในอุตสาหกรรมการแปรรูปยางพาราและยางสังเคราะห์ของไทยครับ มีการใช้เครื่องจักรในการผสมยางคอมปาวนะครับกรณีที่เป็นยางแห้งเท่านั้นนะครับ มีเครื่องจักรประเภทไหนบ้างที่ใช้สำหรับผสมนะครับ ซึ่งยางคอมปาวก็หมายถึงว่า มีส่วนประกอบที่เป็นยางและก็สารเคมีต่างๆนะครับ ทำยังไงให้ยางกับสารเคมีผสมเข้ากันเป็น เป็นคอมปาวขึ้นมานะครับ เราก็เดี๋ยวจะอธิบายว่าเครื่องผสมที่นิยมใช้ในประเทศไทยนะครับ มีเครื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะสรุปมาให้สามชนิดนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเขียนให้ดูในกระดานว่าเครื่องผสมมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องผสมยางคอมปาวชนิดที่หนึ่ง ก็คือเครื่อง Banbury Banbury นะครับ <coughs> Machine เครื่องที่สอง Kneader เครื่องที่สาม Turomill นะครับก็ ชนิดเครื่องผสมยางคอมปาวที่นิยมใช้อยู่ในประเทศไทยนะครับ ผมสรุปมาให้มีสามชนิด หนึ่งก็คือ Banbury สอง Kneader นะครับสาม Turomill ซึ่งทั้งสามเครื่องนี้มี ข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันนะครับ ซึ่งในการเลือกใช้ว่าจะใช้เครื่องไหนดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ สำหรับข้อดีของ Banbury นะครับ เครื่อง Banbury เนี่ย สามารถผสมคอมปาวออกมาได้เร็ว ก็คือใช้เวลาผสมครับสั้นนะครับ เช่นยกตัวอย่างใช้เวลาในการผสมต่อรอบต่อหนึ่ง หนึ่ง batch ครับ ตั้งแต่ห้าถึงไม่เกินเจ็ดนาที นี่คือข้อดีของ Banbury ก็คือผสมได้เร็วนะครับ ความเร็วรอบของโรเตอร์ค่อนข้างเร็ว นะครับ แต่ข้อด้อยก็คือการ maintenance การซ่อม จะค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ เมื่อเทียบกับ Kneader และก็ Turomill ก็คือพูดง่ายค่า maintenance นะครับของ Banbury ค่อนข้างสูง นะครับในการซ่อมแต่ละครั้ง แล้วก็ การ pre maintenance ต่างๆ การป้องกันการซ่อมบำรุงครับค่อนข้างใช้เงินเยอะกว่า Kneader แล้วก็ Turomill นะครับ ต่อไปเครื่องผสมชนิดที่สองนะครับ Kneader ข้อดีก็คือดูแลง่าย maintenance ง่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายในการ ซ่อมบำรุง ค่อนข้างถูกนะครับ เมื่อเทียบกับ Banbury นะครับ ส่วน เวลาในการผสมนะครับต่อ batch ต่อ batch ต่อรอบ ก็ใช้เวลาผสมเนี่ย นานกว่าเครื่อง Banbury นะครับ เมื่อกี้ผมพูดก็คือ Banbury เนี่ยเวลาต่อ batch ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที ส่วนถ้าเป็น kneader เนี่ยต่อ batch หรือว่าต่อรอบก็จะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับสูตรยางนะครับ นั่นหมายความว่า ใช้เวลาเป็นสองเท่าของ Banbury ในการผสมหนึ่งรอบหรือว่าหนึ่ง batch นะครับ ต่อไปเครื่องที่สามก็คือทูโรมิลนะครับ สำหรับทูโรมิลเองก็อย่างที่รู้ครับเป็นเครื่องผสมแบบเปิดนะครับ ก็ ข้อดีของทูโรมิลก็คือแน่นอนครับราคาถูกเมื่อเทียบกับ kneader และก็ Banbury ราคาค่อนข้างถูกกว่าทั้งสองเครื่องแรกนะครับ แต่ก็ ข้อเสียก็คือใช้เวลาในการผสมต่อครั้งต่อ batch เนี่ยนานนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีขึ้นอยู่กับสูตรนะครับ ต่อรอบต่อ batch ก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ จะสิ้นเปลืองเรื่องของค่าไฟ แล้วก็ข้อเสียที่สองคือ ถ้าเราผสมด้วยทูโรมิลเนี่ยแป้งต่างๆก็จะฟุ้งกระจายก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เลอะก็คือแป้งมันจะฟุ้งจะขาวนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้สิ่งแวดล้อมในในที่ทำงานนะครับไม่ดีนะครับ เกิดมลภาวะพวกฝุ่นแป้งต่างๆนะครับ อ่าแล้วก็ นี่แหละครับประมาณประมาณนี้ส่วน Banbury กับ kneader แน่นอนเป็นแบบเครื่องผสมแบบปิด เพราะฉะนั้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องฝุ่นก็จะค่อนข้างที่จะ safe มากกว่าทูโรมิลนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆในการพิจารณา อย่างลูกค้าจะซื้อเครื่อง Banbury kneader หรือว่าทูโรมิลเนี่ย จะ เลือกซื้อประเภทไหนดีในการเริ่มทำธุรกิจอุตสาหกรรมยางก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับ ทางเพจหมอยางหมอยางคอมปาวนะครับ แล้วก็ใน YouTube หรือว่าจะส่งข้อความมาทางด้านล่างนี้ นะครับ จบคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบนะครับ แล้วก็หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดแชร์นะครับ แบ่งปันให้ผู้อื่นนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆนะครับผมขอสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ